ตื่นเต้นไหมก็จริงๆเหมือนตอนแรกจะไม่ตื่นเต้นเพราะจริงๆก็มาเดินแบบให้กับทาง
อ่ะ
Beauty Gem ให้กับพี่หนึ่งเนี่ย
ใช่
หลายครั้งแล้ว แต่ว่าวันนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะว่าเปลี่ยนสถานที่คือที่นี่ใหญ่ขึ้นมากๆ
อืม
แล้ววันนี้ก็แขกผู้มีเกียรติเยอะเยอะกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลยค่ะ ก็เลยเริ่มตื่นเต้นแล้ว
ไม่ใช่เดินคู่กับแฟนหรือเปล่าคะถึงตื่นเต้น
ค่ะเลยตื่นเต้นเนี่ยเหรอคะ
เอ้ยหรือว่าอุ่นใจ เปลี่ยนสถานที่แล้วก็เปลี่ยนสถานะ
อ๋อก็
อ่า
ปีที่แล้วเราไปกันมา
ตอบไม่ทันเลยค่ะคำถามแรก อยากยิงเลยก็ยิงมาให้หมดเลยทีเดียว
นนคุณ นนคุณช่วยหน่อยเร็ว
ครับ
ช่วยตอบหน่อยเร็ว ว่าเปลี่ยนสถานะหรือว่าเปลี่ยนสถานที่ตื่นเต้นเพราะ
ช่วยตอบหน่อย เปลี่ยน
อะไร
อะไร
ตื่นเต้นเพราะ
ตื่นเต้นกว่ากัน
เอออะไรตื่นเต้นกว่ากัน
อะไรเออ
เปลี่ยนสถานที่ครับผมตอนนี้เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนสถานที่
เออ
อยู่เป็น
ครับผมเพราะว่าแบบใหญ่มันใหญ่มากๆอย่างที่พี่เขาพูดเนาะแล้วผมก็มีโอกาสได้มาซ้อมแล้วตอนบ่ายๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบ ตอนแรกผมนึกว่า คือพี่แอฟเขาจะส่งคลิปวิดีโอปีก่อนๆหน้าให้ผมแล้วผมรู้สึกว่าอ๋อ ไม่น่ามีอะไรเพราะว่าแบบก็ไม่น่าเดินเดินยาวเท่าไหร่แต่มาถึงที่ปุ๊บโอ้
อ่า
ยาวเชียว
โหเป็นรันเวย์เลยครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันครับ
แต่ละเส้นบนคอนี่ก็คือมูลค่า
มูลค่าเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
ไม่ธรรมดา
หลายร้อยอยู่นะคะอันนั้น พี่แอฟคะ
เห็นบอกว่า 150 ล้านใช่ไหมคะ
ก็ ไม่ได้หลายร้อยขนาดนี้แค่150 ล้าน
อ๋
อ่
อ่
ค่ะ
า
าครับผม
อ
อ่า
แค่150 ล้าน
เดินเดินนี่มีแบบ
ผม ปาดเหงื่อเลย
เออ
มีเกรงเกรงคอไหมคะ
มีเกรงเกรงบ้างไหม
ไม่เป็นไรขอแค่เม็ดกลางเม็ดเดียว
อ่า
อุ๊ยขอไปทำอะไรคะ
ขอผมเหรอ โอ้โห
แหวนเหรอ
เกรงไหมแบบมูลค่ามันแบบแพงมากเลยอะค่ะ
เออ
มันไม่ได้เกรงหรอกค่ะแต่ว่า
หรือว่า
มีความสุขค่ะ
เออ
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจไหมคะ
มี
เออ
ผู้หญิงกับเพชรอะเนาะมันก็
ความสุขที่ได้ใส่
ใช่
ต้องแบบของคู่
มันก็คู่
ใช
กันเนาะ
กัน
่
ครับผม
happy ค่ะคืนเดียวก็เอา
<laughs>
150
ครับ
น้องคุณวันนี้แอปสวยไหมคะ
สวยมากๆครับ
อืม
สวยมากๆสวยมาก
แหมบางเป็นคำถามแบบบังคับ
ๆชุดแบบระหงมาเลยแล้วก็สร้อยนี่เข้ากันสุดๆครับผม
โอ้
อ่าของนนท์ก็มีที่คอ
ใช่ครับเหมือนทางพี่หนึ่งบอกว่าอันเนี้ยเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของทางแบรนด์ Beauty Gem เลยเป็นเหมือนอยากให้ผึ้งเป็นตัวแทนเมื่อแบบคนเห็นผึ้งปุ๊บนึกถึง Beauty Gem อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแสดงว่าเพชรกับผู้ชายก็เข้ากันได้ใช่ไหมไปกัน
ไปกันได้
ใช่ใช่ไปกันได้ครับเพราะว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าผมก็ใส่มันก็
ได้
เหมาะสมที่แบบกับชุดออกงานออกอะไรอย่างเงี้ยครับมีความ formal แต่ก็มีความแบบสมัยใหม่ด้วยครับ
อืม อ่าอันนี้เป็น
ไว้สลับกันใส่ได้แบบนี้
อ่า
อ่าใช่ใช่
คือจะเอาแล้วฉันสมมติจะเอาแล้ว
เป็นการ
แต่
ของเส้นนี่คือต้องซื้อแล้ว
สำหรับของพี่
เป็นการเดินแบบคู่กันครั้งแรกไหมคะหรือว่า
ครั้งแรกเนาะครั้งแรกเดินแบบ
ค่ะค่ะ
ครั้งแรกครั้งแรกครับ
จะมีซีนอะไรให้แบบ
ต้องเดินรันเวย์
ฟินบ้างไหมอะบนเวที
บนรันเวย์
โอ้เดินแบบปกติเลยครับเดินแบบปกติเลยใช่เดินแบบปกติเลย
บนรันเวย์ อ๋อ
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์นะ
รอลุ้นไงรอลุ้นไง
อ่า
อาจจะเซอร์ไพรส์บอกก่อนพี่ได้อยู่รอ
บอกก่อนนะ
<laughs>
ไม่ยังไม่มี
บอกก่อนก็ไม่เซอร์ไพรส์สิคะ
อ่
อ่า
อ๋อ พี่
า
เดี๋ยวนี้แม่เขาก็ไม่ธรรมดานะ
แอฟสู้นะคะ
ยัง
พี่แอฟสู้นะคะ
วันนี้จะมีคุกเข่าไหมนะ
อะไรนะฮะ
วันนี้จะมีคุกเข่าไหมนะ
คุกเข่า
ชุดเอยเพชรเอยมาครบ
ชุดก็ได้เพชร
โอ
อ๋อ
ก็ได้
ละเออ
บรร้ยากาศก็
โอ้
ได้หมดเลย
ถ้าจะเกิดขึ้นก็น่าจะส่วนตัวครับผม
โอ้
ถ้าเกิดขึ้นน่าจะส่วนตัวครับ
ไม่ได้ถ้าคุกเข่าวันนี้ก็ต้องให้เม็ดนี้เลย
เตือนเรานะ
โอ้
นะ
เหรอ
มันไม่ได้
อันนี้เป็นการบอกไว้ใช่ไหมคะบอกไว้ไกลๆบอกไว้ไกลๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะว่าเม็ดประมาณนี้ได้แต่ว่าอันนี้ซ้ำแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
โอ้
เป็นเม็ดใหม่ด้วย
ได้ครับ
นนคุณสู้ไหมสู้ไหม นี่เขาบอกแล้ว
สู้ครับเดี๋ยว
เท่าไหร่ก็สู้เนาะ
ครับผมเดี๋ยวค่อยๆผ่อนเอาครับผม
record ไว้หมดแล้วนะ
record
ครับ
คะ
ไปหมดแล้ว
ผม
เพชร
อวยพรไหม
อวยพร 60 ปีบิวตี้
อ่ะอวยพรให้
60 ปีกับ Beauty Gem ด้วย
เจมค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับ 60 ปี Beauty Gems นะคะก็ แอฟก็ มีความภูมิใจมากๆเลยค่ะที่ผ่านมาเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะคะถึงแม้จะเป็นแบบส่วนร่วมเล็กๆนะคะในความสำเร็จของ Beauty Gems มาตลอดนะคะวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะรู้สึกดีใจแทนคุณหนึ่งมากๆเลยที่มี ลูกค้า Beauty Gems ที่พร้อมสนับสนุนกันอย่างยาวนานมาเยอะขนาดนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
อืม ครับ
นนคุณครับ
ก็เช่นกันครับผมแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มางานของ Beauty Gem เนาะแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบ โอ้โหเป็นแบรนด์ที่มี story มากมายจริงๆครับตลอด 60 ปีที่ผ่านมาเมื่อกี้ ตอนที่มาถึงแล้วได้ซ้อมแบบพี่หนึ่งเขาก็มีโอกาสได้ให้แบบพาผมเรียกว่าทัวร์เลยดีกว่าทัวร์ตั้งแต่คอลเลกชันแรกจนถึงคอลเลกชันล่าสุดแล้วผมรู้สึกว่ามันมีคุณค่าทางใจมากจริงๆก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ
เหมือนบ่าวสาวอวยขอบคุณแขกเหรื่อ
โอ้ย บ่าวสาวไปเลย
feel แบบว่า
feel นั้นมาแล้วอ่ะ
feel นั้นมาแล้วอ่ะ
ขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณสปอนเซอร์
อ๋อ
ซ้อมซ้อมครับซ้อม
ค่ะ
อ่า
ซ้อม
เออ
ซ้อมเดินแบบคู่กันอีกใช่
ซ้อมซ้อม
แม่
ไหมคะ
แม่อย่าเพิ่งไปเบรก
แม่
อย่า
เขาสิ
แม่ขัดตลอด
เบรก
ซ้อมรับงานคู่เดินแบบด้วยกันอีก
เลย
อืม
งานที่สองเนาะ
อ๋
แต่
ครับผม
อ
เมื่อกี้ตอนยืนรับไหว้ก็ได้เลยนะคะพ่อ
ภาพมันแบบ
เพราะมันใช่ ชุดก็ใช่
มันใช่เลยพี่แอฟ
บรรยากาศก็ใช่อะค่ะ
ชุดเราก็ใช่
อู้บิวจังเลยอ่ะ
เอา
บิวขนาดนี้แม่ก็ไม่ใจอ่อนสักทีเนาะ
อ่า
ไม่เกรงใจเขา
โอ้
เขาสู้ไงเขาบอกแล้วเขาสู้
จริงขนาดในรายการดรเอเลเฟนน่ะ
ครับผม
หมอช้าง
ยังทักเลย
ดรเลฟ
ดรเอเลเฟนน่ะ
ดรเลเฟน
บอกว่าปีหน้าจะมีข่าวดี
แต่งจริงหรือเปล่า
จริงป่ะคะ
อ่ะพี่แอฟเผลอพยักหน้านะคะ
พยักหน้า
เดี๋ยว
เมื่อกี้
เอาไงดี
เดี๋ยวขอไปคุยกันก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว
เออ
ต้องเตรียมกันก่อนเตรียมกันดีๆก่อน
ไม่แล้วพอหมอช้างทักไปอย่างนั้นพี่แอฟยังไงบ้าง
เขาก็ทักเรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะจริงๆแล้วอะไรก็ได้ถ้าอาจารย์ช้างทักว่าดีก็น้อมรับหมดค่ะ
อ๋อ อืม ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดีจริงๆที่เรารอคอย
ใช่ใช่ค่ะขอไว้ก่อน
เราก็เลยตกลงเลย
อะไรดีสักเรื่องหนึ่งก็เอาค่ะ
เออ
งาน
แสดงว่าหมอช้างนี่รอดูฤกษ์ให้ใช่ไหมคะ
อุ้ย
อุ้ย
หรือว่าเขาดูมาแล้วเขาเห็นว่าปีหน้าแน่นอน
โอ้โหนี่อ่ะอืม
วันดี
ถามไปไกลมาก
เราต้องมีเช็คดวงไหมคะเพราะแบบว่าปีใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อยังไม่ได้เช็คเป็นส่วนตัวกับอาจารย์ช้างค่ะ
ค่ะ แต่อาจารย์ช้างก็ official มาให้เลย
ถ้าเขาทักล่ะ อืม
เสิร์ฟมาให้เลย
ถ้าเขาเปิดว่าปีหน้าแบบเป็นปีที่ดี
ถ้าเขาทักว่าปีหน้ามีดวงสละโสดแต่งงานอะไรแบบเนี้ยค่ะเราว่าไง
พร้อมไหมคะ
เราตามดวงไหม
อ๋อตามดวงไหมเหรอฮะ
ค่ะ
สุดท้ายผมว่ามันต้องมีประกอบ อย่างอื่นด้วยเนาะเออมันดวงอย่างเดียวไม่น่านะครับไม่น่า ครับ
แต่ว่านนกุลพอเห็นอาจารย์ชายเขาแบบเออเขาแซวว่าปีหน้าเหมือนจะมีข่าวดีนะอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างใจมาไหม
ใจฟูไหม
ใจฟูไหม
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนครับใจมาใจมา
โอ้
<laughs> คือผมหมายถึงว่าถ้าสุดท้ายทุกอย่างมันประจวบเหมาะอะไรทุกอย่างนะแบบว่าโอเค โอเคทุกอย่างจริงๆโอเคทุกด้านจริงๆอย่างเงี้ยคืออ๋อไม่ติดอยู่แล้วครับไม่ติดอยู่แล้วใช่ครับ
ตอนนี้ก็โอเคใช่ไหม
อะ
ตอนนี้ก็โอเคนะคะ
อะไรครับ ตอนนี้โอเคครับตอนนี้โอเค
พี่แอฟโอเคไหมคะ
โอเคค่ะมาทำงานร่วมกันโอเค
อ๋อ
ไม่ว่าก่อนหน้านี้แบบ
มากๆยิ่งกว่าโอเคค่ะวันนี้
เออ
มีเพื่อนเดินด้วย
เพราะก่อนหน้านี้เหมือนนนท์ก็พูดว่าแบบ happy กับแบบ
ตอนนี้
นี้มาก
happy ครับ happy มากๆครับ
ไม่เกิน3 ปีไม่ต้องถึงไม่ต้องรอ3 ปี
ใช่ครับใช่ครับยังคงเป็นคำเดิมตั้งแต่สัมภาษณ์ครั้งแรกครับ
อืม
รอนะคะ
อันนี้ก็รอลุ้น ว่าที่หมอช้างพูดในรายการจะเป็นจริงไหม ซึ่งก็อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ช้างต้องมารับผิดชอบ อาจารย์ค่ะ ถ้าอะไรยังไงก็มารับผิดชอบนะคะ
เวลามีคนทักแบบนี้เราแบบยังไงคะเรากดดันหรือว่าเราแบบ
กดดันไหมพี่แอฟ
อ๋อไม่ไม่เนาะไม่เนาะเพราะว่า
ปล่อยจอย
ไม่หรอกค่ะ
เขาแบบแซวๆแบบแล้วก็เจตนาดีใชู่
ใช่รู้สึกว่ามันก็เหมือนผู้ใหญ่เอ็นด
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
อะไรก็ได้ที่ทุกคน happy
แต่ว่าตอนนี้ก็มีความสุข happy ทั้งสองคนเนาะ
ครับผม
ความรัก ราบรื่นโลกเป็นสีชมพู
ค่ะ happy ค่ะ happy
ราบรื่นครับราบรื่นมากๆเลย
ปีใหม่เรามีทริปไปไหนไหมคะเห็นว่ากลับจากเกาหลีวางทริปใหม่หรือยัง
ยังเลยค่ะจริงๆแล้วยังไม่ได้วางไปถึงปีใหม่เลยค่ะเพราะเดือนนี้ก็ค่อนข้างยุ่งค่ะ
อืม
อยาก
งานแน่น
อยากเห็นพี่แอฟแต่งตัวสวยๆคู่กับนนท์ จะมีให้เห็นไหม
ไม่
ผมก็อยากเห็นเหมือนกันครับผม
งานอะไรดีอ่ะ
แบบว่าอุ้ยแต่งคู่กันอะไรอย่างงี้อีก
งานคู่เหรอฮะ
ชุดคู่
ชุดคู่
ใช่
เวลาไป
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 เที่ยว
เที่ยวอะไรแบบ
เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยฮันบกก็ไปกันมาแล้ว
อ่ะ
เนอะเอาบิวสิคะบิว
ต่อไปชุดอะไรดี <laughs>
กิโมโนก็ได้
บิวอ่ะ
กิโมโนดีไหมคะ
หรือจะไปทางฝรั่งเศส
อ่า
นี
ปารีสเงี้
ถ้าเป็นฝรั่งเศสต้องชุดอะไรฮะชุดคู่เอาแล้ว
่
ชุดโกเลีย
ประสบการณ์ที่ไป
เออต้องหา
ชุด
ก็ได้
คนบิว
โกเลีย
โรงหนังปารีสลูก
Google
อ่า
พี่ไม่เคยไปไกลกว่านั้น
แต่ว่ายังไม่มีทริปไปไหนกัน
อย่างเงี้ยคือผมว่าปีใหม่อะคิดว่าน่าจะอยู่กับครอบครัวของตนเองครับผมแต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะมีทริปพิเศษต่างแยกไปอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
น่าจะอยู่กับครอบครัวค่ะ ค่ะ
งั้นเราก็รอกดไลค์เนาะ
ครับผม
ในรูปในโพสต์ไอจีโอเค
กด love
รอจริงๆนะคะ
คอมเมนต์ด้วยนะคะ
รอ
อ่า
รอดค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่แอฟ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอบคอมเมนต์เก่งด้วย
insert หน่อยนะคะ
ตอบคอมเมนต์ด้วย
เดี๋ยว ถ่ายตรงกลางไปก่อนนะคะ
อืมอืมสวย
ดีไหม
อืม
โอเคไหมจ๊ะ
เดี๋ยวต้องรบกวนเดี๋ยวก่อนให้แม่ทำไม้เสร็จทีเดียวเดี๋ยวค่อยพี่แอฟทีเดียว ใช่เดี๋ยวรอแม่มาทางนี้ อ่ะ ตัวเองขอ
เขาโอบกันค่ะ เขาโอบเราเขินค่ะ